เกาะติดทุกกระแสวันนี้จะพามาแสดงความยินดีกับ 10 นักแสดงท็อป 10 ของช่อง ด้วยการโหวตจากวันที่ 1 ถึงวันที่ 20 สิงหาคม 2564 อันดับที่ 1 หนุ่มกลัฟคณาวุฒิ พระเอกสุดหล่อหน้าใสขวัญใจสาวๆจ้า ต่อมาด้วยอันดับที่ 2 นางเอกป้ายแดงจากละครแม่ครัวคนใหม่จ้า น้ำฟ้าธัญพัฒน์นั่นเอง อันดับที่ 3 จะเป็นใครไม่ได้เลย คู่จิ้นสุดหล่อออกัสวชิรวิทย์จ้า ในบทคุณหมอประลำจากแม่ครัวคนใหม่เหมือนกันจ้า อันดับที่ 4 หนุ่มพลนวัฒน์จากละครพามุกจ้า ตามมาด้วยอันดับที่ 5 หนุ่มเจมมาจากละครสองเสน่หาซึ่งจบไปแล้วเหมือนกันจ้า อันดับที่ 6 นางเอกสาว เจ้าแม่นาคี คุณแต้วณฐพรนั่นเอง ตามมาด้วยอันดับที่ 7 นางเอกคนเก่งจะเป็นใครไม่ได้เบลล่ารานีนั่นเอง นางเอกให้รักพิพากษาซึ่งกำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้จ้า ตามด้วยอันดับที่ 8 จินนี่จากแค้นรักสลับชะตาหรือน้ำตาลพิจักขณานั่นเองจ้า อันดับที่ 9 หนุ่มน้อยพระเอกน้องใหม่กองทัพพีคนั่นเอง จากละครให้รักพิพากษาจ้ากำลังออกอากาศในขณะนี้ ส่วนอันดับที่ 10 หนุ่มอินสารินพระเอก หล่อหน้าใสวัยละอ่อน คนนี้นั่นเองจ้ายินดีด้วยนะจ้า